สวัสดีค่ะพ่อกับสาวโอ๋กินแซ่บอีกแล้วจ้ามื้อนี้สาวโอ๋พาพี่พาน้องมากิน หอยนางรมจ้ะพี่น้องจ้า บ่ได้จ้ะ ถึงสิหอยหน่อยก็แซ่บเด้อจ้ะ <laughs> เครื่องเคียงก็มีหลายอย่างจ้ะน้ำจงน้ำจิ้มจ้ามีหลายอย่างหลายแนวเลยจ้ะเนาะจ้ะสาวโอ๋จ้าว่าหลายอย่างหางยำอ้ายน้ำลายแตกจ้ะพี่น้องจ้า อันนี้หอยนางรมจ้ะ บ่มีหอยใหญ่นะเขาเจ้าดอกพี่น้องเอ้ย แต่ต้องหอยน้อยนี่แหละจ้ะ <laughs> ต้องให้สหอยหน่อยก็แซ่บคือกันนะพี่น้อง มาเด้อจ้ะเด้อเดี๋ยวซิมให้เบิ่ง โอ้ยเบิ่งน้ำจิ้มเขาจ้ะ อันนี้ซาโอไปจัดมาจ้ะพี่น้อง ไปซื้อเขาเจ้ามาจากพุ่นนะ เบิดนี้สองร้อยจ้ะพี่น้องจ้ะ ดูนะ จัดแบบฉ่ำๆเลยนะจ้ะเนาะ โปะลงไปเลยจ้ะ มาเด้อจ้ะเด้อมาแซ่บๆกับสาวโอจ้ะเบิ่งพุ่นนะเว้ยน้ำหยาดติ๊งๆนี่พี่น้องมาเด้อมาเด้อมาเด้อ อืม อืม อ่า อ่า อืมหวานจ่วยๆพี่น้องเอ้ย ของคู่กันเลย อืม อืม เนื้อมันหวานพี่น้องแห้งจะใส่คู่กันนี่จ้ะต้องสิเลย หอยเขาสดอีเลยจ้ะ เป็นนึบนึบเป็นมันหวานแบบอู้ หวานจ่วยๆแล้วพี่น้องเอ้ย มาจ้ะมาจ้ะจัดไปเรื่อยๆนะพี่น้องเนาะ บ่ได้กินโดนเตือนประจำหอยนางรมเนี่ย อันนี้เพิ่นว่าใส่ได้หลายมันจังสีแซ่บว่าสันกระเทียมเจียวพี่น้อง จัดเข้าไปโรยเข้าไปเฮียบละบาทเนี่ย <laughs> อ้าเฮียบ่เราก็จะได้กิน ไหนนอนบ่ได้นอนพูนะ อืม อืม ฟิน อืม ฟินนะพี่น้อง อืม อันนี้รับข้าว อืม อ่า อืม อ่าเคยมาดับข้าว ฮ่า แก้เลี่ยนแก้เลี่ยนพี่น้องว่าผิด ดับข้าวน้ำแก้เลี่ยนน้ำแหละ อืม จัดไปเรื่อยๆจ้ะพี่น้อง มันแซ่บไปดีจ้ะมันฟินไหม กินเขาก็บรรยากาศตรงไฮตรงนาพี่น้องเอ้ยเสียงนกมันเจ้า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 อยู่ <laughs> บรรยากาศตรงไฮตรงนาเก่าจ้ะพี่น้องจ้าพุ่นนะ มีความสุขอีดีจ้ะ ได้กินแบบเป็นสิไหมพี่น้องเอ้ยพุ่นนะ มาเด้อจ้ะเด้อ จักสิบรรยายจังไดพี่น้องเอ้ยมันหวานมันแซ่บอีดีจ้ะ ฟินพร้อม มาจ้ะ อืม อืม ส่วนเห็นบุษเม็ด ไม่เห็นไม่เหลือ อือหือ เป็นยังที่เขากันแล้วค่ะเนี่ย ขาบ่ได้ด้วยจ้ะเด้อ ใครกินหอยนางรม ต้องไม่หยอดกระถินจ้ะ ฉันบ่แซ่บ อ่า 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 สวง โอ้โอ้หอยหอยหอยสีเหีย อ่า คุณนะ อืมเบิดคำสีบอกเลยจ้ะเนี่ย น้ำพริกเผานี่ใส่ลงไปหลายๆเนี่ย กระเทียมเจียวนี่กระปุ่มใส่เลยจ้ะเนี่ย โอ้ยเห็นเหียแล้วก็เสียดายนะพี่น้องเนาะ เหีย <laughs> อยู่ในถาดเต็มอยู่ มาเด้อจ้ะเด้อมีแต่คำใหญ่ๆ อืม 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 อ่าสดหัวหน้ามัน อืม น้ำกระหวานครับ สวยสวย ฟิน มีความสุขพี่น้องเอ้ย อ่าฮะ บรรยากาศก็สวยจ้ะพี่น้อง มานั่งอยู่แปลงผักเข้าเจ้า <laughs> มันแปลงผักแต่แปลงผักเข้าเจ้า อืม คุณนะลาดลงไปเลยจ้ะเนี่ย มีอะไรใส่ไปให้หมดจ้ะ กินหลายตัวแล้วพี่น้องเนี่ย มันก็เป็นสีวิงวิงเลยพี่น้อง เหมือนเมาหอยเหรอ <laughs> มันมันสิเมาหอยหรอพี่น้องเอ้ย มาเด้อจ้ะเด้อบัดนี้กินทางใดเนาะบัดนี้เนาะ ปฏิโท เอาเด้อพี่น้องเด้ออุ้ยหนักความซะเนาะ อืม อืม อ๋อ แซ่บ บอกบ่ถือพี่น้องเลย ฟินอีดี ฟินแฮง อ่า น้ำลายจะข้าคอ หลายตัวได้พี่น้องเนี่ย ปฏิโท อืม บรรยากาศก็ดีดีลมเลื่อนดีแท้ ปะนะโอ้ยเสียดายเด็กกระเทียมเจียวเฮียบัดบัดเนี่ย ตัวที่เท่าไรแล้วพี่น้องเออตัวที่ห้าที่หกแล้วจ้ะเนี่ย กินได้เรื่อยๆจ้ะฟิน <laughs> อืม อืม ช่วยได้ อืม โอ้ย อืมจมน้ำไปเหรอ สาโอใส่น้ำแข็งน้ำพุน้ำท่วมบาดานี่ น้ำท่วมหอยเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> น้ำท่วมหอยละบาดนี่ เนื้อเสีย เอาบักสองตัวเลยจ้ะบาดนี้ อืม สิจัดบักสองตัวเลยจ้ะ ใส่น้ำกันนี่เลยเนี่ย สองตัวข้ามโอโอเลยจ้ะเนี่ย อืม โปะเข้าไปเลยจ้ะ เทียมเจียวใส่เข้าไปบาดเนี่ย เต็มปากเต็มคำเลยพี่น้องเอ้ยเนี่ย มาจ้ะ คำใหญ่ๆเลยจ้ะมาจ้ะมาจ้ะโอ้ยอยากให้มาซิมกับสาวโออีดีแซ่บอีดีจ้ะฟินพร้อม มาเด้อจ้ะเด้อ เอาละเด้อ เบิดคำสิบอกพี่น้องเอ้ย เบิดคำสิบอกอีดี อยากให้ <laughs> แซ่บ อืม อืม อืมอืมนะกำลังถึงกันหน่อยเอ้ย น้ำเฮีย น้ำย่อย ป๊อดผู้เดียวเกือบสิบตัวจ้ะพี่น้องจ้า ไปก็ส่งวินวิน สิเมาหอยเหรอพี่น้องวะ <laughs> โมเมนสิเมาหอยเหรอบ่บาดนี่ นั่นมันลงคอแล้วบัด <laughs> มื้อนี้สาวโอกับพาพี่พาน้องมากินหอยนะจ๊ะเนาะหอยนางรมจ้ะ ถึงสิบ่แม่นหอยใหญ่คือเขาแต่ก็แซ่บจ้ะพี่น้องจ๋าหวานจ้วยจ้วยเลยจ้ะแซ่บคือกันจ้ะ ถ้ามาคลิปนี้นะจ๊ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามให้สาวโอนี่เด้อจ้ะเด้อจะได้เป็นกำลังใจให้สาวโอให้คลิปต่อไปนะจ๊ะเนาะสำหรับคลิปนี้สาวโอขอลาไปก่อนจ้าพอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ